เก็บใจไว้ในลิ้นชัก คงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปลวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ปิดตายเพราะรักเรา โอ้ย เพลงผู้ชายก็มีตั้งเยอะแยะ ไม่ร้องแต่จะร้องเพลงผู้หญิง ร้องเพลงนี้มอบแด่คุณกุริโกะนะครับ <laughs> Good morning. How are you today? ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยพี่น้องทางฝั่งสปปลาวพี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่า พม่ารามันนะครับ น้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียน ปลูกได้ขยายเป็น กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิมเป็นประจำทางช่องนี้เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะขอรับ วันนี้นะครับน้าหนวดมา ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อวันก่อนไว้นิดหนึ่ง นะครับ คลิปเมื่อวันก่อนเนี่ยที่น้าหนวด ปลูกมะเดื่อนะฮะก็คือเปลี่ยน กระถางนะครับมะเดื่อที่เราเสียบกระต่ายขาเดียวเอาไว้นะครับ อ่าทีนี้เราปลูกลงกระถางที่ใหญ่ขึ้นวันก่อนอยู่ในกระถางเล็กนะครับถ้าใครยังไม่เห็นก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันก่อนอยู่ในกระถางเล็กแล้วทีนี้เราก็ปลูกใส่กระถางใหญ่แบบนี้ นี่ต้นนี้ เมื่อวันก่อนไหมฮะ เนี่ยเสียบกระต่ายขาเดียวอยู่ วันก่อนอยู่ในถุงชำหรือเปล่าอยู่ในถุงชำนะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ย้อนกลับไปดูเอง ทีนี้วันก่อนน้าหนวดบอกว่าเวลาปลูกเนี่ยนะครับ เราจะต้องปลูกเพื่อให้ได้สองระบบรากนะครับ แต่นะครับการปลูกสองระบบรากอย่างที่ผม ได้แนะนำเพื่อนๆไปนะครับก็คือ เราต้องปลูกแล้วก็ล่อเขาไว้แบบนี้ก่อน ก็คือให้เขาอยู่พอเสมอดินอย่างเนี้ยเห็นไหมฮะ นี่ ให้พอเสมอดินแบบนี้แต่อย่าให้เขาจมดินก่อน นะครับแล้วเราจะได้สองระบบรากยังไง ก็คือที่บอกว่าอย่าอย่าให้เขาจมดินก่อนนะก็คือ เราเว้นไว้ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนะครับเนี่ยเหมือนอย่างเนี้ยอันนี้น้าหนวดเว้นไว้เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ ปลูกวันก่อนประมาณอาทิตย์กว่าๆนะที่ปลูกไว้แบบนี้นะครับ นะถ้าใครที่ยังไม่รู้นะครับก็สามารถจะย้อนกลับไปดูได้นะครับ นะฮะ ย้อนกลับไปดูได้คลิป นะครับผ่านมาประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละนะครับน้าหนวดก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ นะวิธีการปลูกมะเดื่อฝรั่งแบบกระต่ายขาเดียวทีนี้วันนี้นะครับเราจะต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนพอผ่านไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับวันนี้ก็ได้เวลาที่น้าหนวดจะมาเติมดินให้เขาวันนี้เราจะปิดแล้วนะครับ นะฮะ จะปิด รอยแผลตรงนี้แหละด้วยดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับวันนั้นน้าหนวดปลูกไปสองต้นนะอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้ต้นนี้เล็กเล็กวันนั้น นะครับต้นเล็กนิดเดียวนะฮะก็คืออย่างที่บอกว่ากิ่งเล็กกิ่งน้อยสำหรับน้าหนวดมันก็มีค่านะครับผมก็เอามาเสียบกระต่ายขาเดียวเอาไว้นี่แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับที่ มะเดื่อต้นของที่ที่กิ่งของมะเดื่อฝรั่งน่ะ ที่ตรงรอยเสียบน่ะมันจะออกเป็นตุ่มตุ่มตุ่ม นะครับนั่นก็คือตุ่มรากของเขานั่นเอง นะก็คือเราล่อไว้จนแบบว่าเขาอยากออกรากแล้วตอนเนี้ย นะฮะอ่ะวันนี้เราก็จะทำการปิด รอยของเขาโดยการ ใช้วัสดุที่เราเตรียมไว้วัสดุที่น้าหนวดเตรียมก็นี่ไงไม่มีอะไรบ้าง ก็เป็นวัสดุที่เราหาได้ ในบ้านของเรา นะครับ ก็มี ขี้วัว ขี้วัวนี่ไม่ได้หาได้ในบ้านเรานะขี้วัวนี่ซื้อมา <laughs> เพราะว่าน้าหนวดไม่ได้เลี้ยงวัวนะ นะครับแล้วก็จะมีแกลบนะฮะแกลบนี่ก็เราซื้อมาเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าน้าหนวดไม่ได้มีลงสีเป็นแกลบเก่านะครับแกลบเก่าถ้าเราซื้อแกลบใหม่มานะฮะ อ่าเราก็สามารถที่จะทำให้เป็นแกลบเก่าได้โดยการหมักเอาไว้กับน้ำนะครับแล้วก็หมักกับขี้วัวแล้วก็รดน้ำไปเรื่อยๆนะหรือว่ารดในกระสอบเลยก็ยิ่งดีนะครับก็จะกลายเป็นแกลบเก่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือขี้วัวนะครับก็เป็นขี้วัวแห้ง นะฮะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะใส่เพื่อปิดนะครับ ผมทำความเข้าใจอีกนิดนึงนะครับก่อนที่น้าหนวดจะกลบดินนะครับ มีหลายท่านเนี่ยนะฮะก็จะ กลัวว่าถ้าสมมุติว่าเราปลูกแบบสองระบบรากแบบนี้ นะครับมันจะมีผลทำให้รากของมะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ยเน่าหรือเปล่า นะฮะถ้าใครที่ติดตามรายการผมเนี่ยนะฮะก็พอจะทราบอยู่นะครับว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการปลูกแบบนี้ก็คือ วัสดุในการปลูก เราอย่าลืมว่า ดินด้านล่างของเราเนี่ยเป็นดินที่เราปลูกเป็นดินธรรมดาที่น้าหนวดเอามาปลูก นะครับเพราะอะไรเพราะว่าด้านล่างในด้านล่างเนี่ยนะฮะจะเป็นรากของมะเดื่ออุทุมพร เห็นไหมฮะด้านล่างเนี่ยจะเป็นมะเดื่ออุทุมพร นะครับแต่ด้านบนเนี่ย จะเป็นระบบรากของมะเดื่อ ฝรั่งต่อไปเพราะฉะนั้นดินด้านบนจะต้องโปร่งกว่าดินด้านล่างนะครับอ่ะ นะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้รากเน่ารากเปื่อยรากของมะเดื่ออุทุมไอ้รากของมะเดื่อฝรั่งของเราเปื่อยนะครับ ดินด้านบนเราจะใช้ดินที่เป็นดิน ที่ร่วน เห็นไหม นี่ ปิดเลยครับทีเนี้ย ปิดรอยแผลเลย นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูภาพกว้างๆ ปิดแบบนี้เลยนะครับ ปิดโคนเขาเลย เดี๋ยวมะเดื่อฝรั่งเขาก็จะออกรากมารากของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยจะหากินอยู่ด้านบน ส่วนด้านล่างเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ มะเดื่ออุทุมพรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสองระบบรากแบบนี้ รับรองว่าเจ๋งเป้งแน่นอน นะครับ นี่ ปิดไว้แบบนี้เลย กล้องตรงหรือเปล่า บางทีกล้องอาจจะไม่ตรงนะครับเพราะว่าน้าหนวด อ่า เห็นไหมฮะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลย ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยก็จะเหมือนกับว่า เป็น มะเดื่อฝรั่งที่เราปักชำหรือว่าเป็นกิ่งปักชำอะไรประมาณนั้นอะนะครับเพราะว่า ตอไปอยู่ด้านล่างหมดแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมด้านล่างอยู่แบบนี้ ไม่ต้องกลัวนะครับแบบนี้ไม่ต้องกลัว รดน้ำให้ชุ่มต่อไปเนี่ยรากของมะเดื่อฝรั่งเนี่ยจะวิ่งออกมานะฮะอ่ะต้นนี้เสร็จไป เดี๋ยวดูต้นต่อไป ต้นต่อไปก็เหมือนกันนะครับ เขาอยากจะออกรากเต็มที่แล้วนะฮะไอไอ ตรงมะเดื่อฝรั่งนะ นะครับแต่ว่าเราล่อไว้ เราล่อดินเอาไว้ ไม่ถึง ตอของมะเดื่อฝรั่ง เขาก็เลยอยากจะออกรากแต่ออกไม่ได้ ก็กลายเป็นรากลอยถ้าออกนะกลายเป็นรากไทรอะไรประมาณนั้นนะ อ่า เนี่ยแค่นี้นะครับแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทุกวันทุกวัน เดี๋ยวปิดอีกนิดนึงข้างบน ตัวนี้จะลอยสูงนะกระถางจะต่ำไปนิดนึง อ่ะได้แล้ว ดูเล็กๆแบบนี้ ต้นนี้โอเคกว่าต้นนี้เพราะว่ากระถางเขา ต่ำกว่า อืม สวยงาม เนี่ยพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับต่อไปเนี่ย เห็นไหมอันนี้น้าหนวดใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยเนี่ย ต่อไปพอกรีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาปลูกใหม่ปุ๊บเนี่ย นะครับก็เอาไว้แบบนี้เหมือนกัน ก็คือพอกรีดเทปออกปุ๊บ ทิ้งไว้ก่อนประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ นะครับเพื่อให้แสงแดดเนี่ยได้ฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในในเทปหรือว่าในพลาสติกเนี่ยที่เราพันไว้เนี่ย นะครับเพราะว่าถ้าเรากรีดเทปออกแล้วเราปลูกทับเลยเนี่ยบางทีข้างในมันอาจจะมีเชื้อโรคมีอะไรอยู่นะก็สามารถจะทำเข้าไปในแผลนะทำให้แผลเนี่ยมันเน่าเปื่อยได้เนี่ยใช่หมดนะครับเนี่ยพวกเนี้ยคือเสริมรากอุทุมพรทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้สองเสริมสองรากเลย อุทุมพรอยู่ด้านล่าง เนี่ยรากเริ่มจะออกมาเห็นไหมครับ เขาจะได้เป็นสองระบบรากหมด เนี่ยที่น้าหนวดทำไว้เนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรา จะทำการ รดน้ำหลังจากที่เราใส่ เติมดินให้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งนะอ่าอีกทีหนึ่งพาไปดูอีกทีหนึ่งที่สองระบบรากที่เราทำไว้นะครับ เนี่ยใช่หมดนะฮะ นี่ นี่คือสองระบบรากทั้งนั้นเลยนะครับ สองระบบรากทั้งนั้นเลย ทางนี้ก็เหมือนกันนะฮะสองระบบรากหมด รากอุทุมพรจะอยู่ด้านล่างด้านบนก็จะเป็นรากของมะเดื่อฝรั่ง เนี่ยใช่หมด รากด้านบนก็จะเป็น มะเดื่อฝรั่งเขาจะออกรากแบบนี้เขาจะวิ่งด้านบนเห็นไหมฮะนี่คือนี่คือรากของมะเดื่อฝรั่งทั้งนั้นเลย แต่อุทุมพรรากจะอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ แม้แต่ บี เอ็น อาร์ เนี่ย เห็นไหมครับ บี เอ็น อาร์ ก็เหมือนกัน อันนี้เราเอาขี้วัวทับไปแล้วนะ เห็นไหมรากอุทุมพรเนี่ยนะเอาไม่ใช่รากอุทุมพรเนี่ยอันนี้คือรากของ มะเดื่อฝรั่งเห็นไหมครับแบบนี้คือเขาเจริญเติบโตแล้วเขาไม่มีปัญหาแล้วเนี่ย พอยิ่งเราทับเท่าไหร่เนี่ยรากเขาก็ยิ่งออกมานะฮะปิดให้เขาเหมือนเดิม เนี่ย อันนี้ก็คือเราไม่ต้องอะไรมากแล้วใส่ขี้วัวอย่างเดียว นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้น้าหนวดเสียบ ใส่ บี เอ็ม เค เค ไปอีกต้นหนึ่ง บี เอ็ม เค เค ของน้าหนวดกำลังขาดแคลนตอนนี้ เนี่ยสองระบบรากหมดนะครับ นะที่ทำมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ อันนี้อยู่ในน้ำก็สองระบบรากนะครับ เนี่ยเห็นไหมตอ นี่คือตออุทุมพรอยู่ ยังโผล่อยู่เลย แต่รากนะก็เป็นสองระบบรากหมดแล้ว เห็นไหมครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ นะฮะก็ <coughs> ขออภัยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติตามรับชมนะหวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยอะไรที่จะสอบถามนะครับ ก็สามารถจะสอบถามน้าหนวดมาได้ใต้ คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่น้าหนวดทำลงไปเนี่ยนะครับก็คือ เป็นสิ่งที่ ผมทำ เขาเรียกว่าไงอะนะเป็นสิ่งที่น้าหนวดทำแล้วก็ทำเป็นประจำนะแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันโอเคนะฮะมันดีนะครับก็เลยนำมาบอกเพื่อนๆนะครับ นะฮะแต่ว่า บางท่านบอกว่ามัน คืออย่าอย่าเอาน้าหนวดไปเปรียบเทียบกับกับกับ อาจารย์ท่านอื่นนะครับเพราะว่าบางทีอาจารย์เขาเขามีเทคนิคแต่ละคนเนี่ยคือมันจะแตกต่างกันนะครับสำหรับของผมก็แค่ว่าเออเราทำแล้วเห็นมันได้ผลเราก็เลยมาบอกต่อแค่นั้นเอง นะครับอันนี้ก็ต้องขอความกรุณาเพื่อนๆทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับก่อนจากกันนะครับฝากช่อง อ่าพี่ต้อมนะช่องพี่สาวของน้าหนวดอีกท่านหนึ่งนะครับช่องต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาการปลูกพืชปลูกผักต่างๆนะครับการทำน้ำหมักการทำจุลินทรีย์นะครับไปดูได้เลยมีคลิปพี่ต้อมเยอะมากนะเรื่องของการทำจุลินทรีย์ต่างๆนะหรือว่าสารไล่แมลงต่างๆมีเยอะมากก็ ไปกดติดตามแล้วก็ไป ติดตามรับชมคลิปทางช่องพี่ต้อมได้นะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนนะครับ นะแล้วก็อีกช่องหนึ่งช่องเดโชสุกินนะครับช่องที่ น้าหนวดทำ หม่อนอ่าปลูกหม่อนนะครับก็ไปดูได้ นะครับปลูกหม่อน หม่อนนอกนะฮะหลากหลายสายพันธุ์นะครับวันนี้ก็ได้ลงคลิปล่าสุดไปเหมือนกันนะครับสำหรับช่องเดโชสุกินก็ฝากเพื่อนๆด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะเอาอันนี้ให้ดูหน่อยหนึ่งอันนี้ก็คือที่เราเสียบใส่ตอแล้วก็นำมาปักชำ เห็นไหมฮะเสียบใส่ตอ เสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาปักชำเนี่ย นี่ก็เหมือนกัน เสียบใส่ตอแล้วก็นำมาปักชำรากเริ่มออกเนี่ยนะฮะ รากออกง่าย นะครับ อันนี้ก็เริ่มแตกต่างมา ให้ดูเฉยๆ <laughs> ก็หลากหลายวิธีเนาะ นะครับแล้วแต่ว่าใครถนัดที่จะปลูกแบบไหนแล้วแต่ใครถนัดที่จะขยายพันธุ์แบบไหนนะครับแต่อย่างน้อยๆนะครับคิดว่านะฮะคลิปของน้าหนวดเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ตอนนี้กำลังมองหาการปลูก วิธีการปลูกมะเดื่อนะครับซึ่งเราอยากให้ มะเดื่อของเราเนี่ยอยู่กับเรา ไปตลอดชีวิตนะครับอยู่แบบยืนยาวเป็นพืชที่อยู่เหมือนพวกมะม่วงพวกส้มอะไรพวกนี้ไปนานๆเลยนะครับนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจากการคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้าหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับ อย่าหวังอะไรให้มากนักเลยคนเรา สุขแล้วเศร้า สูงแล้วต่ำเป็นธรรมดา